อยากกับว่าขอหนูซาวังสิโรด
เอาหนูสงสัยว่ามาอย่างที่เขาชอบค่ะ
จดทุก
ได้ถอดทอง
ฝึกงาน มหาราชภัฏบอก มาคือคือจังมูเขามาฝึกเนี่ยบอกเฮ็ดหยังก็ได้แม่นบ่ เออได้ก็ได้ น่าก็มีเงินให้แต่ว่าบ่ได้
จะรู้ที่เด็กบอกนะ
เออ มาโลด
มาเร็วเนาะ เจอข่อยหลายคนอยู่ข่อยกับเท่น้ำใส่ไว้
อีหยังก่อนอีหยังก่อนแจ็ค
เดี๋ยวอย่าเฮ็ดปีกายไปขึ้นโลกแล้ว
แก้วมังกร
การเจอหลายคนอยู่เจอความ
ไปว่า ไม่สวยปานนี้มะพร้าวคือยังเนาะมะพร้าวยังปูใส่ เอามันขึ้นยาปกติแล้วมาเอาแล้วได้นำมะพร้าวเลย
โอ้ยเราขึ้นรถแล้วเราไปแล้ว
เจอกันบ้านกะลานเอิ้นพี่น้องมาหลายๆเด้อมื้อแลงบ้านกะลานน่ะ แม่นหม่องลำมื้อนี้ก็มีลำถวายคือเก่าเด้อครับ
เล่นลำถวาย
ลำถวายบอลได้ไปลำถวายบอล
เบิด เบิดนา
เอาไม่อายกินซะข้าวโพด
เบิดนางานบุญกฐินแล้ว
มันเป็นแต่แซ่บแต่
เขาเนี่ย
เออ เอา ว่ากะกีมาเด้ ขอจุดเป็นเรียก ตะวันงาม
เนาะกันชอบ พันว่า
แรงกับพี่ลำถวายเด้อ
แล้วไม่เดียวก็
มึงยังหนังอ่ะ เจ้าเลย ยูทูบเลยมันสิหลายโต
น้ำถวายแล้ว
ที่เราเดือนมกรายังถึงแม่
มีแดงนอนยิ้มแล้วชน ขึ้นมาได้เป็นแล้วขึ้นมาได้เป็น
สาวแดงยิ้มใจ ไปพี่น้องออกเดินทางค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงรับถวาย
เอา
สาลี
ปารี
สาลี เอาสาลีสีทองดี
มาหาในเด้อปินิชาพัฒน์มือแรง อยู่ที่รันนะครับอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัด สุรินทร์
ร้อยกว่าโลค่ะ
สาม บอก ครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สองพันสี่ร้อย คนดีฮะ